สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม pariwat เองนะครับผมวันนี้เราอยู่ในตัวละครที่ไม่ต้องพูดถึงหรอก เพราะว่าคนดูก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละมันคือตัวอะไรนะอ้าวเอ้าไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> เอาเป็นว่าถ้าทุกคนชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกันถ้างั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
แน่ หวังว่าผมจะไม่เจอเรือนนะ ว่าตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ แอดมินบิด แอดมินยังไม่ให้ของเลยอันนี้ผมอยู่ในรหัสคนอื่นนะครับ คนดูก็ไม่สามารถจับผมได้แน่นอน ไม่มีใครในนี้สามารถจับผมได้ เพราะว่าผมเล่นใน ไอ ดี คนอื่นนะนะ เนี่ยดูมันแต่งตัวดิโอ้หนู
ใช้ วี อาร์ เล่นใช่ไหมน่ะ
เล่นด้วยมือถือโนเกีย
เคยอะไรแอบซ้ำสาวเหรอ
ทำอะไร
<laughs> เอ้าสาวเหรอ
ทำไมถึงไปนั่งได้อยากนั่งบ้าง
กดนั่งดิ
เปิดไมค์หน่อยได้ไหม
เปิดอะไร
ถ้าเราน่ารักต้องกระโดดเราน่ารักไหมกระโดดหน่อยได้ยินไหมถ้าได้ยิน
ไม่ เฮ้ย ตามตื้อด้วยประเด็นน่ะ
ได้ยินได้ยิน อ๋อพอดีว่าไปตีพ่อตีแม่มา
อืม
อ๋อพี่ใจเย็นพี่
แทง
มาเป็นแม่ให้เราหน่อยเดี๋ยวเราจะ
<laughs> What the fuck เป็นแม่
เฮ้ยเธอทำอะไรอ่ะเพื่อนเหรอเพื่อน
กินกับเรา
เพื่อนไหน
จริงเหรอ
เราเป็นเพื่อนกันแต่เมื่อไหร่
เฮ้ยไปไหนอ่ะเอาเรา
ไม่ต้องใจเย็น
แท็ก
ให้เราด้วยเราโดนแบน
โอ้ย ไม่อยากถือมีดไม่ดี
เฮ้ย
ไม่ถือก็ได้
ไม่ดีอย่าถือมีด
แล้วมันต้องอยู่ข้างหลังอ่ะวับ
เอ้ยไม่ใจเย็น อย่า
<laughs>
อย่าฆ่าแกล้งกันเลย
วับ
คนไทยรักกันไว้โอ้ย
แทงจิ้ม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 โอ้ย
เออ เออ
ตัวละครแม่งเดินเอง อืม หักคอ
แอก แอก เออ
เฮ้ย โอ้ย ตายแล้ว ลูกไม่ถึงอ่ะ
เคยโดนแฮมเตอร์โดน
คุณ
โดน
คุณเรียนมหาลัยไหนจบครับ
แข่งแล้ว
ไม่บอก
อืม
คุณเรียนไหนครับทำไมคุณจบไวจังครับ
อืม อืม
ไม่บอกเอามายี่สิบ
อืม อืม อืม
เอามายี่สิบด้วย
อืม
เออ
อืม อืม
ไม่เอาดูผู้หญิง
เอื้อ
เย่เย่
เรียบร้อยตายคู่
นี่คืออะไร
เอื้อ
เออปิงได้
อืม
เพื่อน ปิดกระโปรงหน่อย
อืม อะไร
ฮะ
กระโปรงหน่อย
อ๋อพี่อ๋อนี่
อ๋อกระโปรงคนนี้
เขาวิ่งหนีเราทำไมอ่ะ
เขาควรไปทำอะไรให้เขาหรือเปล่า
อ้าวเราเราก็เป็นแฟนที่ดีนะ
โอ้
เฮ้ย <laughs> ที่ทำได้ไงอ่ะ
อื
นะเขาเล่น วี อาร์ ไง
ม
เฮ้ย
อืม อืม
เฮ้ยน่ารักเฮ้ยน่ารัก
โอ้ ไม่ตรงหัวเป๊ะเลยอุ้ย
โอ้ย มันชนหมอนหน้าคนดูมันสุด
ดัดฟันเราหน่อย
โอ้โห
อ
งั้นเราก็ต้องไปหาคนอื่นนะคะข้างหลังเลยเอาข้างหลังเลย
ืม
เฮ้ยเธอเป็นแฟนเราไหม
ว้าว โอ้ย
เราชอบเธออ่ะ
อืม ชอบอะไร
เราตกลงแล้วให้เขาก่อนเลยเห็นไหม
งำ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 
เอ้ ย อ้
เออ
งำ
า
อารมณ์หูนะโอ้ย
เอ้ย หลามน้อย ตกใจ หลามน้อย ฟันขาวจังเลย ขอขอเกาข้างหน่อย โอ้ อืม ถูเลยถู เฮ้ย นี่เหงือกเออ โอ้ย โบกมือ เอาโบกมือด้วยอะ กิ้ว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  กิ้วกิ้วกิ้วอืม นี่จมูกใช่ไหมอืม เอ้ย หาง แทง จิ้ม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  เอ้ย น่ารัก
ขอขออีกรอบขออีกรอบ
คุยอะไรกันวะ เฮ้ย ลำใต้ นี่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  โอ้ โห อ่ะอ่ะ
นั่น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 
กูรู้กูรู้เป็น วี อาร์
โอ้ย อย่ามาบัง
ที่มัน
เลย
อัด
ชอบ
ใครเป็นไร
เหี้ยอะไรวะ
แล้วพี่ชายเขาพูดได้ยังกูอยากถามก่อน เออเฮียกูนานแล้วตั้งแต่เขาโคโคกเลยนั่นเนี่ยเขายังพูดได้ไหม
อะไรวะ
บิงชิลิง
อืม กระโดดชอบ ชอบใจ อืม
ไงจะ
ดูพี่ดูกิริยาของพี่ชายก่อน ทำไมเขาพูดดี เออนั่นแหละนั่นแหละ เขาต้องปาดปอดเขาด้วย <laughs> เขาไม่พูดเลยอ่ะ
อื
ให้เขาพูดออกมา
ม <laughs> อ่ะขำขำ แค่นี้สนุก
หยุดหยุด ถีบไป ขวาง
อืม
เออเออ
ทัดทัดทัด
ตัดหำ
ตาดักส่งเสียงเงี้ย
อื
อะไรเสียงใหญ่
กูโดนแทงกูโดนแทงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ม <laughs>
โอ้ยพี่อยากพูดแล้วเนี่ยยิบพี่
อ๋อฮะอะไรวะ
อ๋อเนี่ยได้ยินละ
โอ้ย
อะไรวะ
กูเซ็งกับหลามว่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
ตัว แม่งเหงือก อ
แม่แม่แต่ว่า
ืม
มึงเหลี่ยมกว่ากูอีก
อืมอะไรอ่ะ
แต่จำสแกน วีอาร์กระโดดเข้าคอ
กิบแคท กิบแคทกิบแคท
อืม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 ฆาตกรรมฆาตกรรมอืมซาชิมิฉลามอืมหูฉลาม
เอ้ยวันนี้มาทำหัวฉลามกินนะครับวันนี้
สมิมาเซน
ขันขัน
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยตายแล้ว
เขาขันแล้วเนี่ยเขาขันแล้วเนี่ย
วิ่ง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 
หัวที่จบก็มีไอ้ลอยด้วย
แม่งเล่นเหมือนเด็กอายุสองขวบเลยตอน
อ้าวแล้วกูเป็นจิ้งจกแล้วมึงกลัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ที่อะไร
อุ้ย อุ้ย
สุมิมาเซนสุมิมาเซน
อุ้ยอุ้ย
บ้าน
โหดจังวะโหดจังวะ
เฮียพี่จิ้งจกก็ใจเย็นดิ
อ้าวก็รู้ว่ากูโหดนี่หว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แมว
คิมมา
แมวน้อย
นี่คือ
เชื่อในคิมมาตรงนี้มันชอบ
นี่มา นี่มา
ดำ
<laughs> เออโอ้ยแมว น่ารักจังเลย
การอะไร
แมว แมวน่ารักจังเลยอะแมว
โอ้พระเจ้า
ไม่เคยเห็นแมวน่ารักขนาดนี้แล้วแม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 ว แมวแมว
แล้วคนด้านหลังนะนั่นนั่นนั่น
เมื่อไหร่เขาจะพูดดี
ใช่
โอ้ยตายเลย
ไม่ใช่
เฮ้ยนี่คืออะไรตุ่มบนหัว
ไม่ใช่เขานี่นั่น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 
เออ เออ
ไม่ใช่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 
<laughs> งู ปลา มีเหมือนกันเดี๋ยวหยิบแป๊บ
ขอตั้งนะครับขอตั้งนะครับ
เนี่ยทองเอาไหม
ไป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 ไม่ตั้ง นี่เนี่ยนี่เนี่ย
ขอตั้งหน่อยครับขอตั้งหน่อยครับโอ้โหผมผมมากเลยครับ
หนึ่งดอลลาร์กูเห็นแบงค์หนึ่งนะ
อืม
แต่มีหลายดอลลาร์จัง นั่น
ข้าวไว้
เก็บเลย
โอ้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 
เฮ้ยมันวุ่นวายยังวะ
เฮ้ยพี่ชายเปย์
เล่นระบบแล้วปัญญาอ่อน
ไปแล้ว
เหลือตัวแน่
<laughs> เล่นระบบแล้วปัญญาอ่อนก็มา
ตัวก็โดนสู้เนี่ย
แย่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 
โอ้โหโอ้ โห
มองเลย
あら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 まあまあ。
<laughs> เอ้ย กดอะไรเฮ้ยกลัว
อันนั้นว่าจำไม่ได้
ไม่ วี อาร์ เดินงั้น เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยนึกว่าไม่ได้
ทำอะไรฮะ
โอ้โห คลิกเมาส์นี่ก็คลิกเร็วแล้ว
หืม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  โอ้ยขอนั่งกันเมื่อย โอ้ยกระดูก งาบ
เห็นมันเลยวะ
งาม
พี่ชัยพี่ตาโรลี่ไหม ดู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  มันจะเอาหัวไปใส่ขาเว้ย <laughs> พี่ชายอยากลองเข่าของแน่นๆนะ พี่ชายอยากลอง
สวัสดีครับ
นั่นโอ้โห จมูกตันมาครับนะสูบขนาดนั้นนะ
สวัสดีครับ
พี่ชายพี่ชายผมมีคำถามพี่
อะไรพี่ชายอะไรครับ
ฟังกูก่อนพี่พี่ชายครับฟังผมหน่อยพี่
อืมถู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 โ
อะไร
ผมมีคำถามพี่ว่าจริงไหมที่ทฤษฎีของผมมันบอกว่าสีแดงปุ๊บมักจะแดงสามเท่าเสมอ
อ้ยคาปิบาร่ามานี่มา ขึ้นแล้ววะ
ฮะ
สีแดงจะแดงสามเท่าเสมอ
สาเหตุ
สาเหตุเพราะมันคือสีแดง สาเหตุง่ายๆคือมันเป็นสีแดงมันเลยแรงสามเท่า
คาปิบาร่า มานี่มา
ไม่ไม่สีฟ้าสีชมพูมันกากยกตัวอย่างง่ายๆถ้าคุณดูกันดั้มคุณนึกถึงชาร์สนาโบแต่ถ้าคุณดูจะรู้สึกไคเซนคุณนึกถึง
มามา มานี่มา เฮ้ยหลบหลบไป
ขอ
ยูกิ
มานี่มา
แต่ถ้าคุณเล่นอาร์วีคุณนึกถึงไอตัวเวนอะไรนั่น
เขียว